ชมบรรยากาศครับบรรยากาศ
อ้าว
ตอนนี้นะครับก็กำลังทำพิธีปิด
น่าจะ มาครบแล้วนะครับ
นะครับพิธีปิด
พร้อมแล้วนักกีฬาทั้งหมดแถว
แล้วก็มอบรางวัล
ตรง
มี3ทีมครับที่
ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับลำดับแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน
ได้รับรางวัลครับ
ปิยะไตรยงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตงโต้นนะครับได้ พบปะกับนักกีฬาและให้โอวาทให้กำลังใจตามลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านผอ.ชินรงค์ผอ.โรงเรียนบ้านอินาท่านผอ.ท่านชัยคำเฟื่องผอ.โรงเรียนบ้านอ้อมแก้วแล้วก็ผอ.อีกทั้งสองท่านนะครับผอ.คนสวยนะครับ ท่าน โค้ชผู้ฝึกสอน ทั้ง3ทีม แล้วก็นักกีฬา ทั้ง3ทีมที่ยืนอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะครับ ตลอดระยะเวลาหลายวันนะครับที่เราได้ทำการแข่งขัน ฟุตบอล ชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีนะครับ ซึ่งทั้ง3ทีมที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นะครับได้ ผ่านการ แข่งขันได้แสดงสปิริตความเป็นนักกีฬาออกมา จนเป็นที่ประจักษ์ นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับนักกีฬาแล้วก็โค้ชทุกคนนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะ ก้าวไปสู่ในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ และที่สำคัญนะครับในการแข่งขันกีฬา สิ่งที่เราได้จากการแข่งขันนอกจาก เหรียญรางวัลถ้วยรางวัล สิ่งสำคัญที่เราได้ก็คือ ความภาคภูมิใจ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันกีฬาก็คือการรู้จัก การแพ้รู้จักการชนะ
ครับ
และที่สำคัญก็คือ รู้จักให้อภัย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นกีฬา วันนี้ได้เห็นการแข่งขันกีฬาในคู่ชิง ซึ่ง ทั้งสองทีมได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งการ
เกิดจิตเนาะ
แข่งขันมีการปะทะมีการ
ลำหน้า
เข้าถึงเนื้อถึงตัว
เออ
แต่สิ่งที่เห็นก็คือเรารู้จักให้อภัยรู้จักยกมือไหว้และที่สำคัญอยากจะฝากนักกีฬาก็คืออยากจะให้มีมิตรภาพ
ครับ สุดยอดครับนี่โค้ช
อยากจะให้มีความเป็นเพื่อน นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเจอกันในระดับที่สูงขึ้นในระดับมัธยมหรือระดับมหาลัยที่เราจะไปเจอกันนะครับขอให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมีมิตรภาพที่ดีนะครับ
คือมาหน่อยเถอะละ ไปใส่เบิด ชมบรรยากาศ
ขอให้เราได้เพื่อนได้มิตรภาพมากขึ้นจากการแข่งขันในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณ คณะกรรมการที่ดำเนินการจัดการแข่งขัน โค้ชนะครับ
เป็นไงครับ
คุณครูที่ทำหน้าที่ปฏิคมนะครับแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับ โอกาสนี้ก็ขอให้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ นักกีฬาและโค้ชแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน จงมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ พัฒนาการกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลต่อไปนะครับก็ขอ ให้โอวาทในโอกาสนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับปรบมือ เพื่อให้เกียรติแก่ท่าน อภิยะไตรยงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตงต้นด้วยครับ และลำดับต่อไปนะครับเป็นการมอบเหรียญ รางวัลบ้านเมืองจันทร์ครับ
บ้านหนองแคน
บ้านหนองแคนครับขอโทษครับ กลุ่มเมืองจันทร์นะครับกลุ่มเมืองจันทร์
เอา
หานิดหน่อยหานิดหน่อย
แม่เล่นมุกดีเนาะ
โอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านทินรงค์นะครับมักนีวัฒน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีนานะครับได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและก็เกียรติบัตรครับขอกราบเรียนเชิญครับผม ยืนด้านข้างครับลูกยืนในแท่นระดับที่3
หมดเลยเป็นพวงเลยครับ เป็นพวง
ปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับกลุ่มเมืองจันทร์นะครับบ้านหนองแคนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองแคน ปีนี้คว้า อันดับที่3ไปนะครับฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน16ปี นะครับปีนี้ ได้แก่ โรงเรียนบ้านอ้อมแก้วกลุ่มทุ่งทองกวาวครับ เชิญตัวแทนขึ้นลูกๆนักกีฬาครับผม รองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ ฟุตบอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ประจำปี 2566 ปีนี้ได้แก่ โรงเรียนบ้านตงต้น กลุ่ม 9 บัวหุ่งน้องอือครับ ยินดีด้วยครับ แชมป์นะครับ ปีนี้ถือว่าเตรียมทีมมาดีนะครับ กว่าจะฝ่าฟันแต่ละทีมมาได้ต้อง ใช้ความสามารถพอสมควรนะครับ และโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการปิยะไตรยงนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตงต้นได้ให้เกียรติมอบเหรียญ เกียรติบัตรและก็ถ้วยรางวัลครับผม ขอกราบเรียนเชิญครับ นี่คือทีมแชมป์นะครับ ของกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 นะครับ ได้แก่กลุ่ม 9 บัวหุ่งน้องอึ่งนะครับ ตัวแทนคือโรงเรียนบ้านตงโต้นครับ รับถ้วย ใบใหญ่นะครับถ้วยเกียรติยศใบใหญ่ เสียงปรบมือดังๆให้กับทีมแชมป์นะครับ กลุ่ม 9 นะครับ บัวหุ่งน้องอึ่งนะครับ ตัวแทนคือโรงเรียนบ้านตงโต้นครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการและก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้เข้า ยิ้มหล่อๆ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ด้วยครับ เชิญครับ เก็บภาพ